การวิเคราะห์ราคาทองคำ ความลับที่เปิดเผยในวันที่ 27 ตุลาคม 2568 วันนี้เรามาพูดคุยเรื่องการลงทุนในทองคำกัน แต่ก่อนที่จะลงลึกไปกับการวิเคราะห์ราคามาดูกันว่ามีเรื่องราวอะไรที่สำคัญบ้างในวันนี้ ข่าวสารสำคัญ ตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐ CPI ล่าสุดต่ำกว่าคาดทำให้ตลาดมั่นใจว่าเฟดจะลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมต่อไป ซึ่งกระตุ้นให้ราคาทองคำฟื้นตัวระหว่างวัน สกอตต์ เบเซนต์รัฐมนตรีคลังสหรัฐเผยถึงความคืบหน้าในการตกลงกับจีนก่อนการประชุมสุดยอดของทรัมป์สีจิ้งที่เกาหลีใต้ ซึ่งส่งผลให้เงินทุนไหลออกจากทองคำไปยังสินทรัพย์เสี่ยงเช่นตลาดหุ้น แม้ดัชนีดอลลาร์สหรัฐปิดแข็งค่า แต่ข่าวเงินเฟ้อที่ลดลงก็ยังเป็นแรงกดดันที่สำคัญต่อราคาทองคำ วิเคราะห์ราคาทองคำ ราคาทองคำปิดลบในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นครั้งแรกในรอบ 10 สัปดาห์ จากการขายทำกำไรและการเทขายของกองทุนหลังจากความกังวลเรื่องการคว่ำบาตรรัสเซียลดลง ราคาทองคำปรับตัวลงจากระดับ 4,400 ดอลลาร์ มายังจุดต่ำสุดที่ 4,000 ดอลลาร์ ซึ่งเป็นการปรับฐานใหญ่ครั้งแรกในรอบขาขึ้น มีแนวโน้มว่าจะสร้างฐานใหม่ในช่วง 4,000 ถึง 4,200 ดอลลาร์ ก่อนจะปรับตัวขึ้นในรอบต่อไป กลยุทธ์การลงทุน ในระยะสั้นแนะนำให้นักลงทุนรอจังหวะที่ราคาย่อตัวแล้วซื้อ Buy on Dips เมื่อราคาทองคำปรับตัวใกล้ 3,800 ถึง 4,000 ดอลลาร์ เนื่องจากยังคงมีแนวโน้มขาขึ้นในระยะยาว และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่พลาด ข้อมูลเหล่านี้เป็นเพียงแนวทางทั่วไปการลงทุนในทองคำอาจมีความเสี่ยงและความซับซ้อนมากกว่าที่เห็นได้การวิเคราะห์ตลาดต้องพิจารณาเยอะมากกว่าแค่ข่าวสารและตัวเลขเศรษฐกิจ มันเป็นการผสมผสานระหว่างวิเคราะห์เทคนิคและการเข้าใจสถานการณ์ทางเศรษฐกิจและการเมืองดังนั้นการวิเคราะห์ที่ถูกต้องจึงต้องมองดูทั้งหมดในรูปภาพที่มีการเชื่อมโยงกัน คุณคิดว่าการวิเคราะห์ราคาทองคำเป็นเรื่องง่ายหรือยาก คุณมีแนวทางการลงทุนทองคำอย่างไร อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนโพสต์แรกนี้ การวิเคราะห์ทองคำราคาทองคำการลงทุน InterGOLD ข่าวเศรษฐกิจการลงทุนทองคำ